ปี 2009 Honda Accord เครื่อง 2.0 EL รถบ้านดูแลศูนย์ตลอดไม่มีชน สภาพดีมาก พร้อมใช้จริง รถบ้านใช้ในครอบครัว เข้าศูนย์ Honda ตลอดทุกระยะ รับประกันไม่มีชน ขับดีมาก สภาพพร้อมใช้ ไม่มีอะไรต้องซ่อมเลย สีสวย ประกันชั้น1 ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้ 187,674 กิโลเมตร ประวัติศูนย์ Honda ชัดเจน ราคาเพียง 239,000 บาท นัดดูรถสุขุมวิท 107 แบริ่ง สนใจโทร 096/836/3891